สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ LINE Chatbot ที่มีชื่อว่า Arm Advice นะครับ ที่มาและความสำคัญของ LINE Bot ตัวนี้ คือในปัจจุบันมีคนจำนวนมากที่ไม่สามารถทราบว่าการออกกำลังกายแขน นั้นวิธีการทำยังไงทำยังไงให้ถูกวิธีนะครับ แชทบอทตัวนี้สามารถให้คำแนะนำและแบบฝึกหัดที่เหมาะสมสำหรับผู้ใช้ง่ายและสะดวก ผู้ใช้สามารถทำการออกกำลังกายแขนได้ทุกเวลาและที่ที่ต้องการนะครับ โดยไม่ต้องเดินทางไปสถานที่ที่ออกกำลังกายนะครับ ต่อมาในส่วนขั้นตอนการพัฒนานะครับ ขั้นตอนการพัฒนาเราจะต้องสมัคร LINE Developer ก่อนนะครับ โดยเข้าไปที่ลิงก์ LINE Developer แล้วเลือก Login with Line Account นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบ และเราก็เข้าสู่ระบบด้วย LINE ของเรานะครับ กรอกชื่อกรอกอีเมลพร้อมกดยอมรับ Agreement จากนั้น Create My Account เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัคร LINE Developer ครับ หลังจากนั้นจะทำการสร้าง Provider นะครับ Provider คือ Superset ของแอปทั้งหลายที่เราจะพัฒนาขึ้นนะครับ รวมถึง LINE Chatbot นี้ด้วยนะครับ โดยการสร้างเพียงให้ระบุชื่อ Provider นั้นลงไปนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นชื่อของตัวเราเอง ชื่อบริษัท ชื่อทีม หรือว่าชื่อกลุ่มก็ได้นะครับ ต่อมาการสร้าง Channel นะครับ Channel คือ Subset ของ Provider นะครับ มีอยู่ 3 รูปแบบคือ Line Login Messaging API และ Cova Skill นะครับสำหรับการพัฒนาแชทบอทนะครับ เราจะต้องเลือก Create a Messaging API Channel นะครับ เมื่อกดเลือกแล้วจะเข้าสู่หน้าที่ให้ระบุรายละเอียดต่างๆนะครับ และเราก็ลงรายละเอียดต่างๆ ลงไปแล้วกดสร้างครับ ต่อมาในส่วน Channel Configuration นะครับ ให้เราทำการ add chatbot ที่เราสร้างขึ้นมา โดยไปที่แท็บ Messaging API และทำการสแกน QR Code ด้วยแอป Line นะครับ หลังจากเพิ่มเพื่อนเสร็จแล้วเราจะได้รับข้อความต้อนรับ greeting message นะครับ ซึ่งเราสามารถปิดหรือปรับเปลี่ยนได้ที่ Line Official Account Manager นะครับ โดยกดปุ่ม Edit ตามรูปในด้านล่างนี้นะครับ ให้เราทำการปิด Auto Reply Message นะครับ เนื่องจากฟีเจอร์นี้เป็น default การตอบกลับแชทบอทของเรา ซึ่งเรากำลังจะพัฒนาแชทบอทขึ้นมาจริงๆ จึงไม่จำเป็นต้องใช้ฟีเจอร์นี้ครับ
จากนั้นกลับมาที่หน้าเว็บของ LINE Developer ตรงส่วน Channel Access Token ให้กดปุ่ม Issue ที่อยู่ด้านขวามือครับ ต่อมาเราจะสร้าง Agent บน Dialogflow แล้วเลือกที่ Create Agent ครับ และใส่ชื่อ Agent ของเราให้สื่อ Prompt ที่เรากำลังจะทำ และกำหนดภาษาให้แชทบอทเพื่อให้แชทบอทตอบโต้เป็นภาษานั้นๆครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการสร้าง Intent และ Response เพื่อให้ตอบโต้กับผู้ใช้งาน หลังจากนั้นกดปุ่ม Save ตัว Dialogflow จะทำการ training ตัวแชทบอทของเราตามข้อความที่เรากรอกลงไปใน Intent ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ทดลองใช้งานได้เลยโดยกดปุ่ม Try it now จากนั้นเราจะเชื่อมต่อ Dialogflow เข้ากับ Line Chatbot ครับ เริ่มต้นจากการคลิกเมนู Integration ทางเมนูด้านซ้ายมือใน Dialogflow ในหน้านี้จะเจอผู้ให้บริการมากมายที่รองรับการเชื่อมต่อกับ Dialogflow ให้เลื่อนลงมาด้านล่างและกดปุ่ม Toggle ที่ Line ครับ ในหน้านี้เราจะต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกันระหว่าง Line กับ Dialogflow ครับ โดย 3 ช่องแรก Channel ID Channel Secret และ Channel Access Token ได้มาจากขั้นตอนของ Channel Configuration กรอกเสร็จให้เรากดปุ่ม Start ได้เลย ถัดมาช่องที่ชื่อว่า Webhook URL Dialogflow จะสร้างตัวเซิร์ฟเวอร์มาให้เราเพื่อไปต่อกับ Line ได้ ให้ทำการกดไอคอน Copy ตามรูปด้านล่างครับ ทำการใส่ค่า Webhook Setting ให้เรียบร้อย และกดปุ่มเปิด Use Webhook และกด Verify เพื่อตรวจสอบว่า Webhook นี้ใช้งานได้หรือไม่ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นและลองทำการทดสอบ Line Chatbot ได้เลยครับ ต่อมาการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เมื่อเราทำการ add bot เรียบร้อยแล้ว เมื่อเข้ามาที่ห้องแชท แชทบอทก็จะมีการเด้งข้อความทักทายอัตโนมัติเข้ามา เมื่อพิมพ์ถามไปแชทบอทก็จะมีการตอบโต้กลับมา เช่น ถ้าเราถามบอททำอะไรได้ บอทก็จะตอบโต้กลับมาครับ และสามารถขอคำแนะนำบอทเพิ่มเติมในการออกกำลังกายแขนได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่ ท่าที่สามารถทำได้ที่บ้าน รวมถึงการป้องกันการบาดเจ็บในขณะออกกำลังกายครับ และนี่เป็นวิดีโอตอบโต้ระหว่างแชทบอทกับผู้ใช้งานคร่าวๆครับ